รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Wink Wink English นะครับ รายการที่จะนำเสนอภาษาอังกฤษที่คุณจะเจอในชีวิตประจำวันแน่ ๆ เลยนะครับ วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของนายก๊อฟที่ตลาดน้ำอโยธยานะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
Yeah.
It's pointing. Where can I see the famous Thai sword fighting show?
ไฟตั้งโชว์โคมไฟนะ แถวๆนี้จะมีขายแบบเป็นโคมไฟสวยๆเลย
Thai sword fighting.
Thai sword ที่แบบบัลเล่ อย่างงี้ป่ะใช่ป่ะ
Sword fighting.
ไฟตั้ง fighting
Fighting.
Sword fighting
เพื่อนชาวต่างชาติของนายก๊อฟชอบศิลปะการต่อสู้ของไทยนะครับอดัมก็ชอบเหมือนกันนะครับ เช่น มวยไทย เดี๋ยวเราไปดูประโยคที่ชาวต่างชาติพูดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ Where can I see the famous Thai sword fighting show? ก็แปลว่าผมจะหาดูการแสดงต่อสู้ดาบพุทธไทยสวรรค์ได้ที่ไหนครับคำว่า famous ก็แปลว่ามีชื่อเสียงนะครับ ส่วนคำว่า sword ก็แปลว่าดาบนะครับคำว่า fighting ก็แปลว่าการต่อสู้นะครับผม ดังนั้น famous Thai sword fighting ในประโยคนี้ก็หมายถึงการต่อสู้ดาบสำนักพุทธไทยสวรรค์ที่มีชื่อเสียงที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับ ที่ตลาดน้ำอโยธยานี้มีการแสดงดาบให้ชมฟรีด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นนายก๊อฟลองตอบแบบนี้นะครับ The Thai sword fighting will be in front of the art gallery at 10:30 a.m. ก็แปลว่าการแสดงต่อสู้ดาบพุทธไทยสวรรค์จะมีขึ้นที่หน้าหอศิลป์เวลา 10โมงครึ่งคำว่า in front of ก็แปลว่าข้างหน้าหรือด้านหน้านะครับ ส่วนคำว่า art gallery ก็คือหอศิลป์นั่นเองนะครับ
Where can I see the famous Thai sword fighting show?
The Thai sword fighting will be in front of the art gallery at 10:30 a.m. ตรงนี้เลย
Over here?
Yes มันจะ us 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 อย่างนี้
Oh. Where can I see the famous Thai sword fighting show?
The Thai sword fighting will be in front of the art gallery at 10:30 a.m. ตรงนี้เลย
Over here?
Yes.
Let's go ride elephants over there.
อ๋อ yes, I like aeroplane aeroplane แบบ
Yeah.
F18 aeroplane บิน อ๋อ
Elephant.
อ๋อ elephant ช้าง
No.
white elephant ช้างเผือก โอ้ที่นี่ไม่มีช้างเผือก มีแต่ช้างธรรมดาเนี่ยแต่ช้างดำๆแบบสีดำอ่ะ black elephant.
No, I don't know what you're saying. Let's go over there, ride the elephant.
I don't know. ไม่มี white elephant มีแต่แบบ black elephant.
ที่ตลาดน้ำอโยธยาไม่มีเครื่องบินให้ขับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประโยคที่เขาพูดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ Let's go ride elephants over there ก็แปลว่าเราไปนั่งช้างชมเมืองตรงโน้นกันเถอะนะครับคำว่า elephant ก็แปลว่าช้างนะครับ ส่วนคำว่า ride ก็แปลว่าขี่นะครับผม ดังนั้น ride elephants ก็คือการขี่ช้างหรือนั่งช้างชมเมืองนะครับ สุดท้ายคำว่า over there ก็แปลว่าตรงโน้นนะครับ ถึงเวลาของคำศัพท์ของนายกอฟอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับคำว่า elephant camp ก็แปลว่าปางช้างนะครับ ส่วนคำว่า around ก็แปลว่ารอบๆนะครับ ต่อไปคำว่า contact ก็แปลว่าติดต่อนะครับ สุดท้ายคำว่า ticket ก็แปลว่าตั๋วนั่นเองนะครับ ถึงเวลาที่เราต้องเรียบเรียงคำศัพท์ให้เป็นประโยคนะครับนายก๊อฟเดี๋ยวตอบแบบนี้ดีกว่านะครับ Sounds fun. Let's go buy tickets from the elephant camp. ก็แปลว่าฟังดูน่าสนุกนะ ไปซื้อตั๋วที่ปางช้างกันเถอะ
Let's go ride elephants over there.
Sound fun. Let's go buy ticket from the elephant camp.
Sure.
Let's go.
You got your money?
Oh yes, I make money.
Your money?
<laughs> มี money.
Let's go. Let's go.
เฮ้ย you pay. Oh no, you pay.
No, no, no. I'm
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่านายก๊อฟของเราเนี่ยตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษก็เลยสามารถปรับปรุงพัฒนาภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมสามารถทำเช่นเดียวกันได้นะครับ วันนี้เราต้องขอขอบคุณตลาดน้ำอโยธยาสำหรับสถานที่ถ่ายทำนะครับ แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะติดต่อมาทางรายการสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ของเราที่นี่นะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมก็คือ 17:45 น.ถึง 55 นาทีนะครับ อย่าลืมดูคำศัพท์ตอนท้ายรายการเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ
Where can I see the famous Thai sword fighting show?
The Thai sword fighting will be in front of the art gallery
Okay.
at 10:30 a.m. ตรงนี้เลย
Over here?
Yes. มันจะ อย่างนี้
Let's go ride elephants over there.
Sound fun. Let's go buy ticket from the elephant camp.
Sure.
Let's go.
You got your money?
Oh yes, I make money.
Your money?
<laughs> มี money.
Let's go. Let's go.
เฮ้ย you pay. Oh no, you pay.
No, no, no. I'm tourist.
Coconut shell กะลา Wickerwork เครื่องจักสาน Skirt กระโปรง Millipede กิ้งกือ
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา